สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ หลักๆก็รับซื้อเหรียญเหมือนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวขอแนะนำต้นคลิปนิดนิดนึงนะครับ เผื่อว่ามีสมาชิกใหม่เข้ามารับชมนะครับ ก็หลักๆแล้วผมจะเน้นรับซื้อเหรียญตามรายการนะครับ ก็ตรวจสอบรายการรับซื้อได้ตามคลิปต่างๆนะครับ ก็ติดตามดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปที่ผมจัดทำนะครับนอกจากจะรับซื้อเหรียญแล้วก็จะมีแบ่งปันความรู้เรื่องเหรียญ อัปเดตข่าวสารวงการเหรียญและธนบัตรนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ก็หลายๆท่านไม่ได้อยู่ในกลุ่มซื้อขาย ดูแต่ YouTube นะครับ ผมก็นำข้อมูลตรงนั้นมา อัปเดตแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับ คลิปนี้นะครับส่งเหรียญมาขายนี่นะครับ จากจังหวัดสงขลานะครับ นี่นะครับ สงขลาส่งมาสุราษฎร์นะครับ ส่งมาเมื่อวานนะครับ วันนี้ถึงแล้วนะครับ ก็ ใครมีเหรียญก็ส่งมาขายได้นะครับ มาส่งรูปมาคุยราคากันก่อนนะครับ ไลน์ ไอ ดี ที่ผมก็ขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับ มีเหรียญตามรายการส่งมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ Saranrom แปดแปดแปด นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อ่า เนี่ยเจอเหรียญเลยนะครับ ในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ <laughs> ส่งมา ยี่สิบ บาทนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ น้องเขาส่งมา ยี่สิบ บาทจากจังหวัดสงขลา สอบถามว่าน้องเขาได้เหรียญมายังไงนะครับ น้องเขาบอกว่า แลกเหรียญ ตู้ซักผ้านะครับ ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญนี่แหละครับ ที่ที่ไปแลกที่หยอดเหรียญสิบนะครับ ก็ได้ส่งมา ยี่สิบ บาทนะครับ ตกลงราคาซื้อขายกันที่ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาทเนี่ยสองเหรียญเนี่ยยี่สิบเนี่ย อ่า หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะช่วยค่าส่งน้องเขาอีก ห้าสิบ บาทนะครับ ก็ตกลงกันที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ ยี่สิบ บาทนะครับ เนี่ยครับ เหรียญตามสภาพนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญรุ่นนี้ เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ สิบ บาทครุฑนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าก็คือสภาพยังโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าด้านหลัง อาจจะชำรุดมีคราบนิดหน่อยนะครับ ก็ ก็ ก็ไม่นิดหน่อยนะครับ แต่ก็คือโอเค ก็เรา เรา เราตกลงราคากันแล้วนะครับ นี่นะครับ สองเหรียญ หนึ่งพัน บาทนะครับ ค่าส่งผมช่วยน้องเขานะครับ เดี๋ยวมาดูสิครับว่าเหรียญนี้เท่าไหร่ เหรียญนี้นะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่ประมาณ ถ้าสภาพเนี้ยซื้ออยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีขอบบินมีอะไรแบบนี้นะครับ ดำ แล้วมาดูเหรียญนี้ล่ะ เหรียญนี้ทำไมถึงมีราคานะครับถ้าเกิดว่าเหรียญนี้ <coughs> หนึ่งร้อย เหรียญนี้ก็ต้อง เก้าร้อย นะครับ เหรียญ สิบ บาท เหรียญเดียวนะครับ ขายได้ เก้าร้อย ดูสภาพนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็มีรอยชำรุดนะครับ เห็นไหมครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ ปีอะไรครับเพื่อนๆสองห้าสาม สองห้าสามหนึ่งเห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆรู้จักสังเกตนะครับ ของแบบเนี้ยอยู่รอบตัวเราเลยนะครับ เหรียญสิบบาทเนี่ยแลกเงินเก้าร้อยนะครับ ดูสภาพนะครับเพื่อนๆ เนี่ยดูสภาพก่อนนะครับ เนี่ยสภาพแบบเนี้ย นะครับ เหรียญละเก้าร้อย นะครับ ก็ ซื้อจริงไหม <laughs> ก็ก็ต้องดูกันเอาเองนะครับ ว่าซื้อจริงไหมนะครับ ก็คือหลายๆท่านก็สงสัยซื้อไปทำไมซื้อจริงไหมทำช่องเอายอดวิว ติดต่อไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ช่องผมนะครับ ไม่ใช่ช่องผม เพราะว่าช่อง เหรียญรายการนี้ก็คือน้องเขาส่งมาจากสงขลา นะครับ น้องเขาทักผมมาทักมาหลายหลายหลายคุยกันหลายครั้งแล้วนะครับ น้องเขาจะส่งตั้งแต่วันอาทิตย์ แต่ก็คือวันอาทิตย์ขนส่งปิด น้องเขาส่งวันจันทร์ มาถึงวันนี้วันที่ผมบันทึกคลิปก็วันอังคารนะครับ ก็ใช้เวลาไม่กี่วันนะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆเก็บเหรียญแบบเนี้ย เก็บเหรียญแบบนี้นะครับ ปีพศแบบนี้นะครับ แล้วก็ วันหนึ่งที่ต้องการใช้เงินน่ะ สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับ ส่งเหรียญมาขายอาจจะใช้เวลาสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ก็ได้รับเงินแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเหรียญตามรายการที่ผมทำคลิปรับซื้อเห็นไหมครับ เนี่ย น้องเขาดูคลิปนะครับ แล้วก็ เขามีความรู้เรื่องเหรียญแล้วก็เขาก็สังเกตนะครับ เหรียญหลักๆเนี่ยเหรียญพวกเนี้ยนะครับเนี่ย ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทได้พันหนึ่งอะนะครับ ค่าส่งประมาณยี่สิบเก้าบาท ผมช่วยค่าส่งห้าสิบนะครับ ก็ค่าเหรียญบวกค่าส่ง ก็ประมาณห้าสิบบาท น้องเขากำไรอ่ะกำไร หนึ่งพัน บาทนะครับ ไม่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 ได้เวอร์ ไม่ได้เกินจริงนะครับ นี่นะครับ เหรียญแบบนี้มีโอกาสพบเจอได้จริงนะครับ ในระบบหมุนเวียน อันนี้ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่เจอจริง ส่งมาขายจริง ผมซื้อจริงนะครับ เดี๋ยวไม่เกิน สิบ สิบห้า นาที ผมบันทึกคลิปเสร็จ ผมก็โอนเงินให้น้องเขานะครับ นี่นะครับ ก็ น้องน้องเขาบอกว่า แลกเหรียญจากตู้ซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่าอาจจะไปเอาแบงค์ไปใส่เพื่อที่จะแลกเหรียญออกมาหรือว่ายังไงนะครับ แต่ก็คือได้มาจากตู้ซักผ้านะครับ นี่นะครับ ลองสังเกตดูให้ดีนะครับ เก่าๆเนี่ยสภาพนี้เลยนะครับ ปีสามหนึ่งผมรับซื้อทุกสภาพนะครับ รับซื้อทุกสภาพนะครับ ปีสามหนึ่งนะครับจำนวนการผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับ เป็นแผงเป็นแพ็คก็รับซื้อนะครับ แพ็คเขียวแพ็คฟ้าก็รับซื้อ ราคาก็ ขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ราคาในกลุ่มซื้อขายณช่วงเวลานั้นๆนะครับ อันนี้ก็คือผมก็ ซื้อมานะครับ ซื้อมาอยากจะเก็บด้วยนะครับ แล้วก็มีลูกค้าสั่งมาด้วยนะครับเนี่ยถ้ามีแบบนี้รับซื้อไม่อั้นเลยนะครับ สิบปีสามหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีเข้ามาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ผมพอดีผมไปเจอในกลุ่มซื้อขายแล้วผมก็ <coughs> ขอซื้อกับพี่เขานะครับ เดี๋ยวพี่เขาก็ น่าจะอีก สองสาม วันส่งมาถึงนะครับสำหรับเหรียญสิบ บาทปีสามหนึ่งนะครับ ก็ผมซื้อจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าช่วงไหนไม่มีส่งมาขายก็คือผมก็ยังซื้อเข้าเรื่อยๆนะครับ ผมก็อยู่ในกลุ่มซื้อขายหาซื้อเหรียญอยู่ตลอดนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ <coughs> ไม่ต้องกลัวว่าผมจะไม่ซื้อ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะมาทำคลิปหลอกเอายอดวิวนะครับ ลองดูได้คลิปของผมส่วนใหญ่อะจะเป็นแกะกล่อง ซึ่งหมายความว่าผมซื้อเหรียญเข้ามาจริงๆ ผมซื้อเหรียญตลอดนะครับ ไม่ใช่มีเหรียญอยู่ชุดหนึ่งแล้วก็เอามาทำคลิป ตลอดตลอดไม่ใช่มีไม่มีเหรียญเข้ามาให้ดูอะไรแบบนี้คือไม่ใช่นะครับ ผมมีเหรียญเข้ามาตลอดทุกวันนะครับ <coughs> นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไปโอนเงินให้กับสมาชิกท่านนี้นะครับ ส่งเหรียญมาขายก็โชคดีนะครับ ผมบอกน้องเขาว่าน้องเขาโชคดีมากเลยที่เจอเหรียญหายากนะครับ <coughs> ปีสามหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดไม่ผ่านการใช้งานอ่ะ ผมซื้อได้ราคาสูงกว่านี้นะครับ พันสอง พันสาม พันสี่ นะครับ แล้วแต่สภาพนะครับสำหรับเหรียญสิบ บาทปีสามหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ